สวัสดีครับพี่น้องมาอีกแล้วครับมื้อนี้มาเดึกจักหน่อยเนาะครับเนาะประมาณสองทุ่มครับ พอดีว่าผมเพิ่งรดน้ำเห็ดแล้วครับ คลิปนี้ครับอยากมาบอกพี่บอกน้องครับว่า เอ่อสำหรับท่านที่ฝึกหรือว่ากำลังหัด นะครับปลูกเห็ดดูแลเห็ดเนาะครับเนาะ สภาพอากาศช่วงนี้ก็อยากเริ่มร้อนแล้วครับบ้านเฮาครับ อุณหภูมิมื้อนี้ก็ค่อนข้างจะสูงครับบ่มีแดดแต่ว่า มีความร้อนอบอ้าวครับ ผมก็เลย นึกขึ้นได้ว่าโอ้ คลิปที่ผ่านๆมายังบ่ได้เคยเว้าเรื่องนี้เลยนะครับเนาะ ในเรื่องของอุณหภูมิครับ ที่เฮ็ดเฮานะครับต้องการนะครับ เพื่อที่จะให้เป็นการ ออกดอกได้ดีนะครับเนาะ คือมื้อนี้ครับเป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งครับในเรื่องของอุณหภูมิครับ อุณหภูมิสูงเฮ็ดเฮากะ มันสิมีความอ้าวหลายครับในโรงเรือนเฮา ฉะนั้นแล้วครับก่อนที่เฮาสิรดน้ำ เฮาควรที่สิเปิดนะครับปากโรงเห็ดไว้ซะก่อน อย่างน้อยๆจักสามสิบนาทีครับพี่น้องก่อนที่สิรดน้ำนะครับเนาะหลังจากรดน้ำแล้วก็เฮาก็เปิดปากมันไว้จักชั่วโมงนึงครับเปิดโรงเห็ดไว้เลย ให้มันมีการคลายความร้อนครับระบายอากาศ เพราะว่าเห็ดนี่มันก็คือสิ่งมีชีวิตนะครับอย่างหนึ่ง ที่เขาก็ต้องการการดูแลครับ ดูแลดีอุณหภูมิดี นะครับปฏิบัติดีได้เฮาก็สิได้รับ นะครับผลหรือว่าสิได้รับดอกของเห็ดนั้น ได้ตามที่เฮาต้องการครับ ครับมื้อนี้ก็เลยใส่พี่ให้น้องครับมาเบิ่งครับ ผมเปิดโรงเห็ดไว้ทุกโรงเลยครับ อันนี้เป็นโรงเห็ดโรงที่ โรงใหม่เนาะครับเนาะที่เฮาลงให้ พี่ให้น้องได้เบิ่งตลอดครับ อยากมืดแหน่จักหน่อยเด้อครับเด้อบ่ได้ ใส่ไฟครับอันนี้ก็เปิดไฟครับ เปิดให้ระบายอากาศไว้เดี๋ยวดึกๆจักหน่อยครับประมาณจัก สามทุ่มครับ ผมก็จะได้มาปิดโรงเห็ด ถ้าเมื่อใดอากาศบ่ร้อนเนาะครับเนาะเฮาก็ บ่ต้องเปิดปากโรงไว้ก็ได้ครับ อันนี้ก็เป็นอีกสิ่งสิ่งสำคัญเนาะครับเนาะที่คนปลูกเห็ดคือเฮาครับก็ต้อง อ่าได้เรียนรู้ครับต้องทำความเข้าใจ ครับอันนี้ก็อีกโรงนึงครับก็สิมืดจักหน่อยครับพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งครับ เป็นอีกหนึ่งอย่างสำคัญนะครับเนาะอย่าลืมครับ ในเรื่องของอุณหภูมิครับถ้าร้อนหลาย ก็ต้องระบายความร้อนนะครับให้มันคลายอากาศ คลายความร้อนออกจากโรงเห็ดครับ เพื่อที่เห็ดเฮามันจังสิบ่ได้นอกความร้อนครับ บางคนครับผมเคยประสบครับ บ่แม่นบางคนล่ะครับคือผมเลยแหละครับตอนนั้นอากาศร้อนๆครับ ผมนึกว่า เห็ดนี่มันต้องการความชุ่มชื้น อากาศร้อนๆผมมาหดน้ำเลยครับผลปรากฏว่า ก้อนเชื้อเห็ดเริ่มเหลืองครับเพราะว่าอย่างน้ำที่เฮาหด มันก็ร้อนมันคือเฮาเอาน้ำร้อนไปลวกดอก ไปลวกก้อนเห็ดครับทำให้เชื้อมันตาย หลังจากนั้นมาบ่นานครับ บ่ออกดอก แล้วก็บางก้อนที่ มันออกดอกก็สิออกออกดอกมาแบบเหลืองๆแล้วก็เน่าตายครับพี่น้อง ผมก็เลยผมก็เลยมาเฮ็ดคลิปนี้ให้พี่ให้น้องได้ ได้สังเกตเบิ่งครับว่าอุณหภูมิมื้อนี้เป็นจั่งใด นะครับเนาะเราควรปฏิบัติ ต่อเห็ดเฮาจั่งใด นะครับก็ถือว่า เป็นการให้ความรู้อีกอย่างหนึ่งเนาะครับเนาะผู้ใดที่เข้ามาชม คลิปของเฮานะครับ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์เวลาเฮา ลงคลิปต่อๆไปนะครับมันจะได้แจ้งเตือนครับพี่น้องคนที่ได้เรียนรู้นะครับหรือว่าได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับเนาะก็ สามารถนะครับกดไลค์กดแชร์หรือว่าบอกต่อได้นะครับเนาะผมก็ บ่มีอย่างไรครับคลิปนี้ครับก็ฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ